สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับนุชอีกแล้วนะคะ ก็มี สาม คำง่ายๆ ที่เราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ใช้ในการทำงานได้เลยค่ะ ก็คำแรกนะคะ speak up speak up แปลว่าพูดออกมาค่ะ ถ้าใครยิ่งคบสายฝอนะคะ ก็บอกเลยว่าคุณต้อง speak up คุณพูดออกมาค่ะ ไม่ว่าคุณจะพอใจเสียใจร้องไห้ คุณไม่พอใจหรือคุณชอบ คุณดีใจหรือว่าคุณรู้สึกรักมากๆ กับการพูดคำนี้ก็คือ speak up นะคะ แล้วก็คำที่สองค่ะ speak softly speak softly speak softly ก็คือเราอาจจะเจอคนที่เกรี้ยวกราด เอ้ย ดูเหมือนโมโหแล้วหรือเปล่าเราบอกว่า can you speak softly can you speak softly เอ๊ะคุณไม่ต้องเกรี้ยวกราดกับฉันก็ได้นะ ฉันก็เข้าใจคุณนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถนำไปใช้ได้ คำสุดท้ายนะคะ speak slowly speak slowly คำหนึ่งคำที่บอกว่า เฮ้ย ถ้าเจอฝรั่งพูดรัวๆ ยาวๆ บอกว่าพูดช้าๆ หน่อยค่ะ ฉันพยายามเข้าใจคุณอยู่ Can you speak slowly Can you speak slowly นะคะ วันนี้ก็เอามาสามคำง่ายๆ มาฝากกันนะคะ เผื่อเพื่อนๆ ได้นำไปใช้แล้วก็พูดได้ไม่ได้ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย